โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เติม Prism Seven Knights นะครับ ผ่าน www.gastopup-th.com นะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับ เราเข้ามาที่เว็บ gastopup-th.com นะครับผมเลือก Seven Knights Rebirth นะครับ เลือกราคาได้เลยว่าเราจะเติมแพ็คไหนนะครับผมอันนี้ผมจะเติม 409 Prism นะครับเติมรายเดือนด้วยนะเผื่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูขั้นตอนนะครับผมเขาบอกให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของ Netmarble ก่อนนะครับผมเราก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าที่เว็บไซต์ Netmarble นะครับ เราก็มาเลือกแพ็คให้ตรงกันนะครับผมนี่เมื่อกี้นะครับกลับไปดู 409 Prism 949 บาทนะครับ อันนี้คือ 409 Prism เขาจะเป็น 1,100 บาทนะครับผมเราก็คลิกไปปุ๊บคลิกเสร็จนะครับ กดซื้อ แล้วก็กดชำระเงินนะครับชำระเงินเสร็จนะครับผมให้เลือกวิธีการชำระนะครับ เป็น Razer Gold นะครับ กดชำระเงิน พอมาถึงหน้านี้นะครับผมกดคำว่าต่อไปนะครับ โอเคครับผมถ้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับผมให้เรานะครับก๊อปลิงก์ที่อยู่ด้านบนนะครับ ก๊อปเลยนะครับผมก๊อปทั้งลิงก์เลยนะ ก๊อปปุ๊บนะครับ เอาไปวางนะครับผมนี่ ที่ด้านบนนะครับ ระบุลิงก์ แล้วก็คุณก็กดชำระเงินนะครับ กดชำระเงินนะครับ กดยอมรับนะครับผมเงื่อนไขก่อนนะครับ คูปองส่วนลดนะครับ อันนี้สำคัญนะครับผมให้ใช้เลยนะครับ notesecret กดตกลงไปปุ๊บคุณจะได้ส่วนลดนะครับผมเราจะเลือกเป็น QR พร้อมเพย์แล้วกันนะครับ กดชำระเงินก็จะมี QR ขึ้นมานะครับผมก็สแกนจ่ายได้เลยตามปกตินะครับ ทีนี้ก็รอนะครับ Prism ใน เกมเข้านะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับผม 1-3 นาทีเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอก็ทำอะไรไปเรื่อยๆก่อนได้นะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็เข้ามาที่
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัล
จดหมายเรียบร้อยนะครับสำหรับ Prism นะครับ ก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยในเกมกันได้เลยนะครับ
อย่าลืมเช็คอายุของราง